ของพวกนั้นเป็นรถคิวเวียงหมาเป้านั่นเนาะแต่ได้แค่มือเดี๋ยวเวียงหมาเป้าก่อนนะ อ่าต้องบน ต้องรถสีเหลืองจอดสองลำเนาะต้องบนแด เป็นอ่ารถแค่มือเวียงหมาเป้ามีขจันผันมือมีขจันเนาะ แต่มือชุดที่เวียงหมาเป้าก็เดี๋ยวรถเหลืองสองคันอ่ะแต่แค่มือเดี๋ยวก็ต้องมาเจ้าๆเนี่ยเนาะ มันออกมือสองลำเอาอะเนาะ รถอ่ะ มันออกมือสองลำเนี่ยมัน ทางลำหนึ่งก็มันได้ออกทางกำหนึ่งนะเนาะ และที่นี่เป็นช้างเผือกนะครับเนาะ ถ้าแค่นั่งแคมก็นั่งรถตู้ก็ได้นะถ้าแค่นั่งรถแคมก็รถตู้ก็ได้ อ่าพร้าวอ่ารถ รถตู้นั่นเป็นรถเมืองพร้าวนั่นนะ เชียงใหม่เมืองพร้าว เมืองเป้านั่นก็ว่าได้เนาะ เมื่อเจ้าน่ะแต่ก้นก็ป้อนน้ำมันกันเนาะ ที่นี่มันเป็นรถ จอมทองของรถมีแตงมีเดียมจอดที่จอดที่ไหนครับเนาะ นะรถ จะจอดตาม คิมทางซะเนาะ ตารถช้างเผือกที่ไหนเป็นที่ไหนกำเดียวอยู่นะครับเนาะ ถ้าบ่เคยรถก็ต้องเมืองฝางเอาจะมีหลายไปตั้งปุ่นครับนะ เข้าเข้าทั้งนั้นกันนะเข้าทั้งมือคาจีเข้าทั้งในก็เขาก็ซื้อตัวรถทั้งนั้นกันเนาะ เป็นขนาดนี้เนาะอ่าถ้ารถ สำหรับในเชียงใหม่ก็ท่ารถชูเนี่ยก็ว่าได้เนาะ เอาง่ายๆก็ท่ารถชูเนี่ยดีกว่าแล้วเมื่อแล้วเนี่ยก็ มาจูในไหนนั่นนะ ว่าแหละมันก็ ก็ดีเนาะฝากติดตามด้วยครับแล้วก็